ทำไมไม่มีแฟน เป็นคำถามที่น่าอึดอัดใจสำหรับคนโสด เมื่อเจอคำถามแบบนี้บ่อยๆ ถูกถามแบบนี้เป็นประจำ ก็ทำให้สูญเสียความมั่นใจ และรู้สึกไม่ดีกับตัวเองไปได้เหมือนกัน การเป็นโสดไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เป็นโสดสิดี อยากจะทำอะไรก็ได้ทำ ไม่ต้องแคร์ความรู้สึกของใคร เมื่อเจอคำถามแบบนี้บ่อยๆ ไม่ต้องคิดมาก ส่วนใหญ่คนที่ถาม เขาไม่ได้อยากรู้คำตอบจริงๆหรอก บางคนที่มีคู่แล้ว เขาอาจอิจฉาเรา อยากเป็นโสดเหมือนเราก็ได้ เราก็แค่ตอบแบบทีเล่นทีจริงตามแต่โอกาส ดูที่เจตนาคนถามเป็นหลัก แต่ถ้าคนที่ถามเป็นผู้ใหญ่ มีเจตนาดี หวังดีกับเราจริงๆ ก็ตอบไปตามที่เราคิด เพราะคนที่รักและหวังดีกับเราจริงๆ จะเข้าใจเรา และพร้อมสนับสนุนความคิดของเราเสมอ เราควรใช้ความเป็นโสดทำหน้าที่ดูแลพ่อแม่ ดูแลญาติพี่น้อง ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด วันไหนว่างก็ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบ เช่น เล่นกีฬา เล่นดนตรี เล่นโยคะ วาดรูป เต้นรำ ดูหนัง ฟังเพลง หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆมากมายในยุคนี้ หรือเป็นกิจกรรมช่วยเหลือสังคมก็ได้ เพียงเท่านี้ชีวิตเราก็มีคุณค่าและมีความสุขขึ้นมาแล้ว ความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไร แต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่มี โสดก็สุขได้ ไม่โสดก็สุขได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจของเรา โสดให้สุขดีกว่าจมทุกข์เพราะอยากมีคู่ โสดอย่างมีความสุข ไม่มีแฟนก็มีความสุขได้ โสดก็แค่ไม่มีคู่ ไม่ใช่ไม่มีค่า